เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนทุกคน ที่คิดจะไล่พลเอกประยุทธ์นั้นเขามีหมุดหมายเดียวกันก็คือพลเอกประยุทธ์ เพราะทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วว่าถ้ายังมีพลเอกประยุทธ์อยู่รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้ข้อเรียกร้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจะไม่เกิดขึ้นเลย สถานการณ์โควิดก็จะย่ำแย่ลงไปอีก ขึ้น หกพัน แล้วพรุ่งนี้เป็น เจ็ดพัน คนตายวันนี้หกสิบเอ็ดพรุ่งนี้เป็นแปดสิบเป็นวันละร้อยเป็นวันละพันเลยครับ มีพลเอกประยุทธ์อยู่เศรษฐกิจไม่ได้แก้ครับ เพราะในชีวิตพลเอกประยุทธ์นี่เคยไปเที่ยวที่ไหนไหม ตื่นเช้าก็ออกจากบ้านพักหลวงที่ตนเองไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ย นั่งรถประจำตำแหน่ง ตอนเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็นั่งรถจากบ้านหลวงไปทำนาทำงานที่ กองทัพบก อาหารไม่เคยซื้อกินเพราะคนจัดมาให้วันๆไม่เคยใช้เงิน ไม่เคยหาเงิน เงินเดือนได้ครบได้เต็ม เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เหมือนกันเป็นประธานคสช.ก็เหมือนกันรับเงินเดือนสองทางประชุมครั้งไหนก็มีเบี้ยประชุม คนอย่างนี้ไม่เคยหาเงินไม่เคยทำธุรกิจ ในชีวิตไม่รู้ว่าเคยเที่ยวคาเฟ่หรือเปล่านะผมไม่รู้นะ เคยไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เคยไปเที่ยวอาบอบนวดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค็อกเทลเหล้าเคยไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ คนอย่างนี้ไม่เคยใช้ชีวิต เหมือนประชาชนปกติ ไม่เคยทำธุรกิจ รับ แต่เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนแต่ไอ้ที่ร่ำรวยมหาศาลที่ว่าขายที่ขายอะไรนี่อีกประเด็นหนึ่ง ต้องตรวจสอบกันเหมือนกันว่าเวลาแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ยไอ้เงินเดือนที่รับมาตลอดชีวิตนี่มันไม่ได้มากเท่านั้นแล้วมันได้ รายได้จากส่วนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนพลเอกประยุทธ์หมดอำนาจเดี๋ยวจะจัดการไอ้ที่ได้ทรัพย์สินมาโดยไม่ชอบนี่ต้องยึดนะครับแล้วก็ต้องจับไปอยู่ขังคุกตารางด้วย เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่หลัง แต่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย ไม่ได้มีทางบวก ต่อสังคมเลย อยู่ในกรอบตลอด อยู่ในค่ายทหาร แล้วยังสถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจท่านทั้งหลายคิดเหรอครับว่าในชีวิตคนนี่นะ ไม่ได้ซื้อข้าวกินเองเลยเนี่ย ตั้งแต่เรียนโรงเรียนนายร้อยก็มีข้าวกินฟรี มาเป็นนายร้อยก็มีโรงเลี้ยงโรงอาหาร เป็นนายพันก็กินข้าวกินข้าวฟรีกินข้าวฟรีกินข้าวฟรีตลอด จะออกไปกินร้านอาหารข้างนอกก็มีคนเลี้ยง ไม่เคยควักเงินแม้แต่บาทเดียวจ่ายค่าข้าวเนี่ย จะไปเที่ยวที่ไหนก็มีสปอนเซอร์ มีพวกบริวารนายทุนมาใช้ทั้งหลายออกเงินให้เนี่ย ท่านคิดดูสิครับว่าคนอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความคิดในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจไหม ไม่มี แล้วยังกล้าตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจดังนั้นมีพลเอกประยุทธ์อยู่เศรษฐกิจไม่มีทางฟื้นครับ เพราะไม่มีสมอง ไม่มีไอเดียเลย เรื่องเศรษฐกิจ นี่ต้องพูดกันตรงๆโควิดก็แก้ไม่ได้เศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้เรื่องการเมืองท่านทั้งหลายครับพลเอกประยุทธ์ไม่แก้หรอก เพราะตอนนี้พลเอกประยุทธ์ ได้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่มีประโยชน์สูงสุดต่อตนเองตอนนี้ก็ยังสั่งการให้ เช็คชื่อวุฒิสมาชิกว่ามันมีคนไหนที่จะไหลไปทางพลเอกประวิตรมีคนไหนอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ตอนนี้กำลังเช็คชื่อกันอยู่ เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากันในวันหลัง วันนี้ผมจึงพูดสภาพทั่วไปว่า ขอให้ประชาชนมั่นใจครับ ประยุทธ์ออกแค่นั้นล่ะ และประชาชนยืนหลักสามข้อให้มั่น ถามว่าไอ้คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยจะแก้โควิดให้เสร็จภายในกี่เดือน มันต้องผสมกันสองอย่างนะครับ หนึ่ง การรักษาพยาบาล เราต้องพัฒนาวิธีการรักษาพยาบาลและควบคุมการระบาดให้มันทั่วถึง กระชายขาวต้องนำมาใช้ ฟ้าทลายโจรต้องนำมาใช้ ประกอบกันกับพาวิวิลาเวียและประกอบกันกับยาที่เขาใช้ที่ประเทศอินเดียที่เยอรมันผลิตน่ะเอามาใช้ครับในการรักษาพยาบาล การตรวจเชื้อเนี่ยจะต้องกระจาย อย่าไปผูกขาดชุดตรวจเชื้อ ต้องตรวจ บล็อกพื้นที่ตรวจพอไม่เป็นแล้วก็บล็อกแล้วก็ให้ยากินให้เสริมภูมิคุ้มกันกระชายขาวเสริมภูมิคุ้มกันฟ้าทลายโจรเข้าไป นี่ครับกี่เดือนเสร็จสองวัคซีนต้องซื้อมา หยุดไว้ก่อนครับเรือดำน้ำหยุดไว้ก่อนครับเครื่องบินรบหยุดไว้ก่อนครับรถถังหยุดไว้หมด เจรจาได้ สมัยที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเราสั่งซื้อ เอฟ สิบแปด จากประเทศสหรัฐหลายหมื่นล้านบาท พอเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายชวนหลีกภัย สิ่งแรก ที่รัฐบาลในสมัยนั้นทำก็คือขอ ยุติการซื้อ เอฟ สิบแปด เครื่องบินไอพ่นทันสมัยนะครับ เอฟ สิบแปด บอกว่าไม่มีเงินขอเอาเงินมาแก้ปัญหาให้กับประเทศก่อนเรารอได้ครับ คนไทยรอเรือดำน้ำได้คนไทยรอรถถังได้คนไทยรอเครื่องบินรบได้ แต่คนไทยรอวัคซีนไม่ได้ ทุ่มซื้อวัคซีนครับ ทุกช่องทาง รัฐบาลใหม่ต้องทุ่มซื้อวัคซีนอันไหนดีๆในโลกนี้ซื้อมา ฉีดกัน วันละล้านสองล้านโดสฉีดกันไปเลยเป็นมหกรรมฉีดวัคซีนของชาติจริงๆ ไม่ใช่มหกรรมฉีดวัคซีนตอแหลแบบประยุทธ์ไม่เอา ซื้อมาเลยครับ อย.ถ้ามันอนุมัติยากนะก็เปลี่ยนอย.ใหม่สิครับไอ้เลขาธิการอย.ไอ้รองเลขาธิการก็ เอาไปตบยุงที่บ้าน มันอนุมัติวัคซีนยากนักนี่ขั้นตอนเยอะนักนี่เอาพวกนี้ไปตบยุงที่บ้านครับอยู่ไปก็ขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชน ถ้าไม่อยากตบยุงที่บ้านก็ เร็วๆนำเข้ามาครับ องค์การเภสัชถ้ามันช้านะก็เปลี่ยนสิครับ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชเนี่ย เอาไปตบยุงที่บ้านคนพวกนี้เนี่ย ขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ย จัดการ ซื้อสิครับ กว้านซื้อทั้งโลกสิครับ ชิโนฟาร์มดีได้รับการรับรองแล้วซื้อมา อย่าปล่อยให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ต้องโดดเดี่ยว รัฐบาลต้องช่วยครับ ไฟเซอร์ คนอย่างประธานาธิบดีตูเตเต้เนี่ยพูดจาขวานผ่าซากนี่ยังซื้อได้เลยตั้งสี่สิบล้านโดส และไอ้พลเอกประยุทธ์เป็นใครทำไมซื้อไม่ได้ ไหนมันคุยนักคุยหนาว่าประยุทธ์มันเก่งทำไมมันซื้อไม่ได้ทำไมดูเตเต้ของฟิลิปปินส์ซื้อได้